สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ดีเจกฤต แฟมิลี่นะครับพาไปชมไปชิมนะครับที่ครัวสุขสมหมายฟิชชิ่งปาร์คนะครับครัวสุขสมหมายฟิชชิ่งปาร์คนะครับอยู่เส้นคลองชลประทานตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับโดยบริเวณโซนอาหารนะครับก็จะอยู่บริเวณกลางสระน้ำนะครับริมสระน้ำใหญ่มากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ดีเจกฤตนะครับเลือกนั่งทานนะครับในบริเวณโซนแพนะครับแพขนาดใหญ่นะครับที่อยู่ในบริเวณสระน้ำขนาดใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ บรรยากาศดีนะครับอาหารอร่อยบรรยากาศดีนะครับพร้อมทั้งดูปลานะครับตัวใหญ่ๆนะครับแหวกว่ายในสายชนให้เราได้ดูกันด้วยนะครับสำหรับอาหารที่สั่งในวันนี้นะครับมียำทะเลนะครับยำทะเลสดๆกุ้งตัวใหญ่ๆกันเลยทีเดียวนะครับก็จะมีต้มยำไก่บ้านใบมะขามอ่อนนะครับรสแซ่บมากๆนะครับแล้วก็ยังมีกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับเส้นนุ่มกุ้งตัวใหญ่มากนะครับเฟรนช์ฟรายก็มานะฮะเฟรนช์ฟรายก็มีมาด้วยนะครับสั่งเฟรนช์ฟรายนะครับพร้อมทางน้ำจิ้มสามแบบสามอย่างกันเลยทีเดียวนะครับเมนูแนะนำนะครับปลากระพงนึ่งซีอิ๊วนะครับมากันแบบฉ่ำๆกันเลยทีเดียวนะครับนี่เลยที่เด็ดนะครับห่อหมกทะเลนะครับเสิร์ฟในลูกมะพร้าวน้ำหอมนะครับมีเนื้อมะพร้าวด้วยนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแกงป่านะครับแกงป่าหมูนะครับที่เด็ดเลยนะครับสำหรับสามชั้นทอดน้ำปลานะครับแบบกรอบๆน้ำจิ้มแซ่บๆด้วย มาชมมาชิมกันได้นะครับที่ครัวสุขสมหมายนะครับบรรยากาศดีมากๆกันเลยทีเดียวนะครับร้านนี้ดีเจกฤตคอนเฟิร์ม